สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดู ซับวูเฟอร์ของ Polk Audio นะครับ เป็นตัวรุ่น HTS 10 นะครับ ตัวนี้ไฟไม่เข้านะครับ หรือว่า HTS 12 ถ้ามีปัญหาก็ปรึกษาได้นะครับ ตัวนี้อาการไฟไม่เข้านะครับ ตัวนี้ไฟไม่เข้า แต่ตัวนี้ทำการซ่อม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบอร์ดข้างหลังซ่อมเสร็จ เปิดปิด ได้นะครับ on off ได้นะครับ มีเสียงนะครับ เป็นตัว Polk Audio นะครับ HTS 10 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ด 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะ switching จะเล็กกว่า 12 นิ้วนะครับ
รายการต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปโปรดใช้วิวัฒนาการในการรับชม
ตัวนี้ก็จะเป็นภาคขยายนะครับก็ เป็นบอร์ด switching นะครับ ตัวนี้ไฟไม่เข้า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ ตู้ ลำโพงซับวูเฟอร์นะครับ ถ้า เพื่อนๆอยากปรึกษาก็ ปรึกษาได้นะครับ หรือ เครื่องที่เสียหรือเครื่องที่ใช้งานไม่ได้ก็ปรึกษาได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ